ก็ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ อยู่ผมช่องไดดูแดงนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวแมปของผมเองนะครับ ผมเขียนเอาไว้ใต้คอมเมนต์แล้วนะครับ ว่าจะรีวิวแมปของผมเองนะครับ ส่วนคนที่ส่งลิงก์มาเดี๋ยวผมค่อยทำคลิปต่อไปนะครับ นี่นะครับ อืม แมปผมก็ไม่มีอะไรมาก ใช้เวลาสร้างไปถึงถึงวัน นี่นะครับ มีแทมโบลิน เห็นไหมผมไม่ได้กระโดดเลย เนี่ย ผมไม่ได้กระโดดเลยนะครับ ถ้าผมกระโดดมันก็จะต้องขึ้นสีขาวๆตรงปุ่มกระโดดนะครับ อ่ะ ต่อมาเรามาดู เรามาดูที่บ้านต้นไม้กันดีกว่านะครับท่านผู้ชม ดูว่าบ้านต้นไม้มีอะไรบ้าง บ้านต้นไม้ก็มีรูบิกหนังสือโคมไฟสองอันแล้วก็กระดาษหรืออ๋อหมอนหมอนหมอนแล้วก็กระดาษ ก็มีแค่นั้นนะครับ แล้วก็ก้อนหินธรรมดาธรรมดาอันหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ตรงนี้จุดที่ผมใช้เวลาสร้างนานที่สุดเลย เนี่ยนะครับ ตรงนี้จะเป็นออบบี้นะครับ ให้ท่านผู้ชมมากระโดดกระโดดกระโดด แล้วก็ไม่ถึง กระโดดไม่ถึง เอาใหม่สิ ฮึด ไม่ถึง เอาใหม่ สาม สอง หนึ่ง ไม่ถึง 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 อืม ไม่ถึง ฮึด ไม่ถึง ทำไมมันไม่ถึง เจ็บคอนะครับท่านผู้ชม กระโดดไม่ถึงสักทีนะครับท่านผู้ชมฮึด เกือบถึงแล้ว ฮึด กระโดดช้าไป ฮึด เออถึงสักที ตอนนี้เราก็ได้มาแล้วนะครับ ของรางวัลของเรานี่ไง พอเราจะกระโดดใหม่ตรงนี้เราก็ถึงแน่ๆแล้ว โอเค อันนี้ไม่ใช่กราวิตี้เนาะ มันกระโดดไม่ถึง เอาสปีดมาทำไมตั้งสามอันนะ ฮึบ ฮึบ อืม ได้แล้วนะครับ ตอนนี้เก็บก่อน แล้วก็ได้ครบทั้งสามแล้วนะครับ ถ้าท่านผู้ชมมีกราวิตี้สามารถกระโดดขึ้นมาตรงนี้ได้เลยนะคะท่านผู้ชม ส่วนคนที่มีแค่สปีดกระโดดไม่ถึงนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าด่านหนึ่งผ่านด่านหนึ่งได้ชิวๆเลยนะครับท่านผู้ชม นี่แบบนี้ โอ้ยกระตุกกระตุก เมื่อเทียบกับคนที่ไม่มี speed นะครับ ก็เงี้ยว ลงไปที่พื้นเลยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะมาลองทดลองเทมโพลีนโดยใช้ Gravity นะครับท่านผู้ชม มันก็สูงอยู่นะ สูงอยู่นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมคิดว่าถ้าเกิดเป็นไปได้เดี๋ยวผมจะอัปเดต เจ้าเอ่อด้านหลังตรงนี้ด้วยนะครับ แต่ไม่รู้ยังคิดไม่ออกว่าจะอัปเดตเป็นอะไรดีนะท่านผู้ชม แบบผมเป็นแบบ roleplay นะครับ มาเล่นกันได้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้เออใต้คอมเมนต์หรือใต้คลิปนั่นแหละครับ ท่านผู้ชม อืมโอเค ท่านผู้ชมอาจเออมาที่เรื่องสุดท้ายเลยดีกว่าท่านผู้ชมอาจจะเห็นตรง ข้างๆแชทใช่ไหมครับ ไม่ใช่ปุ่มเมนูนะครับแต่เป็นปุ่มนี้ต่างหาก นี่นะครับท่านผู้ชมสังเกตเห็นใช่ไหมเห็นอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างไหมครับ เป็นสีเขียว นั่นแหละครับผมไปเปลี่ยนตรง setting ท่านผู้ชมสามารถเปลี่ยนเป็นสีแดงสีหลักสีมากมาย ให้เลือกใช้นะครับท่านผู้ชมแต่ผมชอบสีเขียวผมก็ใช้สีเขียว ตรงนี้เป็นเวลาใช้คำสั่งให้ใช้เป็นเออกดปุ่มอะไรนะครับ ตรงนี้ผมไม่ได้ปรับอะไรนะครับท่านผู้ชม ไปที่ command ใช่ไหมครับท่านผู้ชม เราจะมาใช้เออ command อะไรดี ไหนลอง command command อะไรดี ดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อย อืม ไม่มี command อะไรน่าสนใจเท่าไหร่ อ๋อ อืม โอ้ command นี้ time ban นะครับ เวลาผมแบนผมก็จะทำเป็น time ban นั่นแหละครับ เดี๋ยวถ้าเกิดกวนมากๆเดี๋ยวผมก็จะกลายเป็น perm ban นะครับท่านผู้ชม อ่ะ ไหนดูสิ ตัวนี้เป็นปุ่ม create team save map lock map lock player อืม remove team อืม ก็น่าจะมีแค่นี้ละ ครับท่านผู้ชม ก็สำหรับใครที่อยากเล่นเดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับอีกรอบหนึ่งนะครับ ครับท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมเดินไปไกลๆมันก็ไม่มีอะไรหรอกครับ เดินไปไกลแค่ไหนมันก็จะไม่มีอะไร สังเกตเห็นอะไรใช่ไหมครับ จะเดินตรงกันต่อไป เดินกันต่อไป เดินออกจากแมปต่อไป เดินต่อไป เดิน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  จนมาถึงตรงนี้ นี่ นะครับ ตรงนี้ผมยังทำไม่เสร็จ ถ้าผมตกลงไปด้านล่างนี่ผมเสียของหมดเลย อ่ะ เพื่อเป็นการทดสอบเดี๋ยวผมจะตกไปด้านล่างดูนะครับ แต่พอตกลงไปด้านล่างเดี๋ยวไปเก็บของมาใหม่ นั่นไงว่าแล้ว เสียของ เอา โอเค เราจะมาใช้แอดมินกันนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวอันดับแรกเราต้องเขียนคำสั่งนี้ก่อนนะครับ อ่ะ ปรับเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ทับ เฮ้ย ไม่ใช่ บับ บับ บับเบิล แชท นะครับท่านผู้ชม เขียนเสร็จแล้วเราก็จะมีด้านล่างนี้นะครับ เราจะเขียนทับ fly โอเค เสร็จแล้ว อ่ะ เก็บไอเทม ได้ละ ฮะ โอ้ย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  อะไรเนี่ย โอ้ย ติดบั๊ก ท่านผู้ชมผมติดบั๊ก อ่ะ อ่ะ หายบั๊กแล้ว อ่ะ เดี๋ยวไปเก็บกราวิตี้ก่อน เดี๋ยว bubble chat หายไปไหน ไอ้ เสกใหม่ไม่ได้ บับ bubble chat โอเค กลับมาแล้ว โอเค จุด and fly โอเค เอา โอ้ เสียเวลา no clip เอ้ย ไม่เอา ไม่เอา ไม่ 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 มันจะอันไม่ได้ โอเค บินขึ้นไปด้านบน อ่ะ โอเค ระยะประมาณนี้ จุด อัน เดี๋ยวไปนะ <coughs> โอ้ย เป็นหวัดอีกแล้ว ฝุ่น เข้าจมูก โอเค เก็บมาครบแล้วครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วครับ แล้วไปจบคลิปกันดีกว่านะครับท่านผู้ชมตรงแทมโปลีน มาตรงนี้มาตรงนี้ โอ้ย ไปไม่ได้ แป๊บหนึ่งนะครับ ท่านผู้ชม เดี๋ยวผมขอเข้าไปให้ได้ก่อนนะครับท่านผู้ชม อ่ะ เข้าไปได้แล้วครับ โอเค ก็สำหรับใครที่อยากเล่นแบบผมเดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ ส่วนกล่องที่อยู่ด้านหลังผมก็คือกล่องที่มันอยู่ด้านบนนั่นแหละครับท่านผู้ชม งั้นเจอกันใหม่ ไว้ไม่ช้าก็เร็ว ไม่เร็วก็ช้า สายไหม อร่อยไหม ไม่ ไม่รู้อะ ไม่เคยกิน เฮ้ย เคยกิน เคยกิน อ่ะไปละ